สวัสดีค่ะที่รักค่ะ แล้วเจอกันแล้วจ้าสวัสดีอภิมหาเศรษฐีทุกคนทุกท่านที่เข้ามาวันนี้นะคะ เอ๊ะเลขเราเข้าอะไรบ้างนะ ไหนมีใครตอบให้ถูกใจบ้างคะพี่จ๋านะคะเริ่มแรกจากเด่นก่อนเด่นอาจารย์เคงวดนี้นะคะเลขทูบเข้าสามตัวหน้าลอตเตอรี่นะคะก็คือเก้าสี่สอง เก้าสี่สองเป็นสามตัวหน้าลอตเตอรี่นะคะที่รักคะนะคะแล้วก็เลขเด่นค่ะอาจารย์เคให้เด่นสามกับสี่ สามเข้าไหมที่รักสามเข้าไหมจ๊ะ สามเข้านะคะพี่จ๋าสามเข้าคือสามศูนย์ศูนย์สามนะคะพี่จ๋านะคะ จะไปต่อในชุดที่ หนึ่งของงวดนี้กันเลยไหมจ๊ะนะคะแล้วก็สูตรสูตรสองตัวไม่กลับเข้านะคะพี่จ๋าจำได้ไหมเอ่ยนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนสวยคนหล่ออาจารย์เคสวัสดีค่ะนะคะมาวันนี้ก็มาแสดงความยินดีนะคะแต่ว่าสามตัวของเลขทูบเข้าเป็นสามตัวหน้าลอตเตอรี่ก็คือเก้าสี่สองนะคะอาจารย์ชัดให้สี่เก้าสองนะคะประมาณนี้นะแล้วก็สูตรเด่นสามสี่เข้าสามนะคะนะแล้วก็ สองตัวที่ตัดให้ใครจำได้มั่งสองตัวที่ตัดให้มีอะไรบ้างจ๊ะ มี อ่าหนึ่งสี่ป่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะ มีหนึ่งสามมีสามห้ามีเก้าสามระวังกระดกเป็นหกสามมีสี่หกค่ะแล้วก็มีศูนย์สามจ้ะ จำได้ไหมจ๊ะที่รักจำได้ไหม เมื่อวานเมื่อคืนเล่าอะไรให้ฟังก่อน เดี๋ยวต่อไปนี้อาจารย์ชัดกับอาจารย์เค เราจะประชุมกันแล้วก็จะบอกกับแฟนเพจไว้ไว้ล่วงหน้าอาจจะต้องไลฟ์สดแยกกัน ในส่วนของการให้เลข หวย <laughs> ให้หวยนะคะหรือให้แนวทางเพราะเมื่อคืนนี้โดนแจ้งเตือนว่าผิดมาตรฐานชุมชนอีกแล้วค่ะที่รักค่ะยังลุ้นเลยว่าอุ๊ยวันนี้จะเป็นยังไงถูกปิดกั้น จากที่ทนถูกปิดกั้นอยู่แล้วก็ปิดกั้นเขาไปใหญ่เลยค่ะที่รักค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการไลฟ์แยกกันนะในคลิปต่อๆไปก็คือคลิปสวดมนต์อาจารย์ชัดอาจจะเริ่มต้นก่อนอาจารย์เคคลิปสวดมนต์ของอาจารย์ชัดจบแล้วนะคะที่ไม่ใช่วันนี้นะก็จะเป็น จบไลฟ์ก่อนแล้วก็มาเป็นอาจารย์เคพออาจารย์เคให้เสร็จปุ๊บอาจารย์เคลบทิ้งเลยนะคะพี่จ๋าไม่ใช่ว่าห่วงคลิปหรืออะไรนะผิดมาตรฐานชุมชนอีกแล้วค่ะที่รักนะคะ เอ้ยเราก็อยากจะให้แฟนเพจอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงเราได้อะไรบ้างเลขทูบเราได้อะไรบ้างจ้าอาจารย์เลขทูบเราได้เก้าสี่สองนะจ๊ะเข้าสามตัวหน้าลอตเตอรี่จ้ะ นะคะเดี๋ยวเราทวนให้เนาะอ่ะสูตรสองตัว สูตรสองตัวค่ะอาจารย์ สูตรสองตัวของหนูที่ตัดให้แล้วอาจารย์ขึ้นให้พี่ๆดูหน่อยจ้ะเดี๋ยวเราจะไปชุดที่ชุดที่หนึ่งของ
วันนี้ขออนุญาตไม่ขึ้นได้ไหมคะอาจารย์
กลางเดือนหน้านะ จ๊ะ
ขออนุญาตไม่ได้ขึ้นได้ไหม
ไม่ขึ้นเลขใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่างั้นอาจารย์แค่ขออนุญาตประกาศเพราะว่าเพิ่ง
จะได้เก็บคลิปไว้
อาอาจารย์ชัดก็จะเก็บคลิปไว้นะคะวันนี้รบกวนพี่ๆช่วยกัน
พิมพ์
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์ให้หน่อยนะคะอาจารย์แม่นมากนะคะกราบขอบพระคุณค่ะพี่จ๋า ใบเนี้ยอยากจะโชว์ใบเหลือเกินเขาก็ไม่ให้ขึ้นไกลๆได้ไหมอาจารย์ไกลๆได้ไหม ไกลๆเลยได้ไหม
ลองดู
นะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ไหม
อย่าโชว์อย่าอย่ายกขึ้นมา
เอออย่ายกสูงแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยนะคะที่ที่มือเนี่ยนะคะถูกปิดกั้นการมองเห็นอยู่นะที่รักผิดแล้วผิดอีกนะคะก็ก็เนี่ยใบเนี้ย มีศูนย์สามนะคะมีเด่นสามนะคะส่วนฝั่งข้างหน้าเลขทูปก็จะเข้าเก้าสี่สอง เก้าสี่สองเป็นเลขอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเลขสามตัวลอตเตอรี่สามตัวหน้าลอตเตอรี่อาจารย์แค่จะแบ่งเงินทำบุญที่คำชะโนดนะคะเพิ่ม ห้าพัน บาทนะคะอันนี้เงินส่วนตัวส่วนเงิน ซี เอฟ สินค้าได้ก็จะประมาณวันละ สองพัน บ้างพันหนึ่งบ้างอย่างวันนี้อาจารย์แค่จะแบ่งเงินทำบุญนะคะที่คำชะโนดหลังจาก ซี เอฟ สินค้าแล้วแถมเลขทูปที่จะไปจุดที่คำชะโนดให้จะบวกเพิ่มอีก สองพัน ค่ะอาจารย์แค่ส่วนตัว ห้าพัน วันนี้นะคะแล้วพี่ๆ ซี เอฟ สินค้าของวันนี้จะแบ่งอีก สองพัน รวมแล้วมีเงินทำบุญ เจ็ดพัน แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนไปถึงจริงๆอาจารย์เคจะทำบุญเท่าไหร่นะคะ <laughs> คงไม่ใช่หลักนี้หรอกคงจะหลายหมื่นอยู่นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะที่รักปังปังรวยรวยเน้นให้ห้าตัวเป็นยังไงชื่นใจไหมตัวศูนย์สามเน้นให้มากเลยจริงๆแล้วในสูตรในสูตรก็มีศูนย์แปดด้วยล่ะแต่ว่าอาจารย์เคไม่ได้ให้กราบขออภัยจริงๆค่ะนะคะเดี๋ยวจะ คิดคำนวณให้เข่งเคร่งขึ้นอีกนะคะนะแล้วก็เด่นสามสี่แม่นมากไหม แม่นมากไหมสามกับสี่มามาจริงไหมจ๊ะที่รักมานะ มานะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ฟังอยู่ขอไลค์ขอแชร์เป็นน้ำใจได้ไหม ที่รักขอไลค์ขอแชร์เป็นน้ำใจได้ไหมจ๊ะเพราะว่าตอนนี้เมื่อคืนนี้นะคะ เอ่อ เรียกได้ว่าที่หนึ่งของกลางเดือนกุมภาแล้วนะจ๊ะ ชุดสองตัว เด่นคิดแล้วนะคะว่าเด่นเลขอะไรมานะแต่เด่นขออนุญาตยังไม่บอกนะที่รักนะคะเด่นขออนุญาตยังไม่บอกเพราะถ้าบอกแล้วเดี๋ยวมันจะเอามันจะเอาได้สามศูนย์นะคะคุณนันนภัทรเขาได้สามศูนย์สิบสองใบค่ะ นะเรามาสู่สองตัวค่ะ เลขแรกที่ให้วันนี้ค่ะ วันนี้ วันดีนะคะ เลขแรกที่ให้วันนี้คือห้าสอง ห้าสอง สองสุดปัง ห้าสองสุดปังเน้นให้ด้วยเลยใช่ไหมวันนี้เน้นให้ด้วยเลยนะจ๊ะ ห้าเก้าสุดปัง ห้าเก้าระวังกระดกเป็นห้าหกนะที่รัก ห้าเก้าสุดปังระวังกระดกเป็นห้าหกด้วยเด้อที่รักเด้อ แล้วก็ห้าสี่ค่ะ ห้าสี่ค่ะทันไหมจ๊ะพี่รักที่รักทันไหมจ๊ะให้ค่ะห้าเก้า ระวังกระดกเป็นห้าหกค่ะเลขแรกที่เน้นให้ค่ะที่รัก ห้าเก้าระวังกระดกเป็นห้าหกค่ะนะเลขแรกที่เน้นให้นะคะ ตัวที่สองที่เน้นให้ค่ะที่รัก เน้นให้คือห้าสี่ค่ะ เน้นให้คือห้าสี่ค่ะที่รักค่ะ ทันไหมสองตัวเน้นให้แล้วนะคะนะคะนะเอวลั่นไปตลาดได้นะคะพี่พี่ทันไหมจ๊ะเน้นให้ห้าเก้าระวังกระดกเป็นห้าหกกับห้าสี่ค่ะนะคะพอได้พี่ชอบบุปผาบอกกลับขอบพระคุณมากค่ะที่รักขา